เอาของออก
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า
ไปไม่นาน
สวัสดีเด้อค่ะ
ไปไม่นานกระเป๋าหนูขาด
ป้าป้านานา กระเป๋าหนูขาดใส่เอาไหมป้าป้านานาเบิ่งดู ที่ได้ไปโรงเรียนบ่หัน
ไม่ได้ไป
ฮะ
กระเป๋านี่ไม่ได้ไปเลย
เออใส่เบิ่ง
พี่
กระเป๋าหนูขาดเลย ตายพี่ยี่เบ้กระเป๋ามีกระเป๋าไปโรงเรียนที่นี่ มากินข้าวจ้า มื้อนี้ได้
แม่เดี๋ยวหนูไปซื้อตับเล่นกันเลย
ได้อาหารชั้นสูงได้มื้อนี้
ไปซื้อตับเล่นกัน
มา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  กินข้าวน้ำกันจ้า
ต้องไปสมัครเรียนแล้ว ไอ้ย
โอ้ยฮ้อน
ไอ้
ได้ไข่มดแดง เข้าไปในบ้านพอดีเห็นเขาเจ้ามาขาย ก็เลยซื้อ มาเด้อจ้า พี่น้องจ้า คำแรกแหกมันแซ่บ ผักกระถินก็ตั้งมือวานนี่ละ แห้งเหี่ยวเบิดแล้ว
เอาไปตักเอาเขียนได้ไหมเลย
ผักหายาก
ของยาก
ว่าจะไปซื้อปลากระป๋องมาแกงใส่เซน วันนี้ เห็นกระเจ้ามาขายไข่มดแดงพอดี ห้าสิบบาทก็เลยซื้อ
นั่งหลัง มันใส่ของไปเยอะ นั่ง
มันเป็นไข่ ไข่ผสมแม่เป้ง
ค่ะไหนคะเดี๋ยวจะไปสมัครเรียนแล้วนะคะ
อืมหนูจะไปสมัครเรียน
แม่หนูจะไปสมัครเรียนแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวหนูกลับมานะ เดี๋ยวหนูไปดูเขาทำอะไรก่อน
เดี๋ยวก็จะได้ไปซื้อชุดนักเรียนให้นี่นี่ ให้พ่อเพิ่น ได้เงินก่อน
แต่ต่อไปหนูจะไป สมัครเรียนแล้วนะบาย
หนูจะไปสมัครเรียนนั่นแหละ
โทรศัพท์ที่แตกเลย
เอามาเฮ็ดหยังกะแซ่บเนาะพี่น้อง ก้อยกะแซ่บแกงกะแซ่บ
โอ้ยโทรศัพท์ที่แตกเลย
สะเอะใส่ไข่กะแซ่บ หาลางคนกินกับแพ้
ไปสมัคร
ผู้ใดกินกินแล้วแพ้ไข่มดแดงนะโอ้ย
ต้องไปสมัครเรียนนะ
ของแซ่บ
ฮัลโหลกับพี่ไว้เนี้ยเดี๋ยวฮัลโหลกับพี่จะแตก
เรียนคนเดียวได้อลูกข่อย ไปสมัครเรียนเถอะ ผักกระถินเหี่ยว กินกระแซ่บเด้อ
ไม่มีเลย บัตรก็ไม่มี
สมงัว ว่าซื้อมาไว้ให้ตาหน่อยกินกับข้าว มื้อเช้าเพิ่นกินกับมาม่า ฮ่าเผ็ด มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆนำกัน กำลังสม ตื่นเช้ามาจะกินข้าวกันหยังเนาะพี่น้องเนาะเออหัวใจข่อยคือเต้นแฮง หัวใจข่อยคือเต้นแฮง
ไปถึงบ้านแล้ว
เต้นบ่เป็นจังหวะ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาต้องกินน้ำ บ่กินน้ำบ่ได้เด้พี่น้อง ข่อยตื่นมาข่อยกินน้ำอันดับแรกโลด ไข่ตรงๆ ไข่มดแดงกำลังหลาย มิมก็กำลังหลาย ช่วงนี้ปลารสก็เบิดแล้ว ปลารสบ่มีแล้ว ปลาอื่นยังมีอยู่ ปลารสที่มีเป็นบางรอบเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ เน่ พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เล่นอยู่นี่นะ โอเค โอเค แม่ตกใจ แม่ตกใจทำไมหนูเงียบเงียบ ลูกเงียบเงียบนี่อย่าเผลอเด้อ เอาแม่นหยังเด้ เขาอยู่นอกทุ่งเนาะ เห็นลูกเงียบๆนี่ว่าจะลูกเล่นดีบ่แม่นเด้ หนึ่ง บ่เล่นของ กะสอง ลงไปหาทางล่าง สาม คนเอาไป ต้องหูตาไว้ ข่อยบ่เผลอเด้ข่อย ลูกข่อย
ของจริงแน่นอนค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะคือหายไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ตอนที่เจ้าของของเขามาของ นี่คือเป็นเพจเขาที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ ที่ผ่านไป ยี่สิบหก วัน อ๋อเนี่ยเจอ
เข้าติดมือ
เจอขาด้วยนะ
ลูกข่อยมันเสี่ยงดี
อ้าว
กินได้สองคาบ คาบนี้แล้วก็คาบสวย นี่กินข้าวเช้า โอ้แม่เป้งยังไตอยู่ เห็นหาลังคนหวา อุทาหรณ์ก็เห็นให้หลาย มีหลายเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเด็กน้อย ถ้าเราบ่อยากให้มันเกิดกับครอบครัวเรา เราก็ดูเพิ่นดีๆ ดูลูกดีๆ อย่าปล่อยปละละเลย ลูกเรากำลังเป็นตาดีเป็นตาแพง
คุณคุณครูกินข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะคุณครูบาย
โอเคค่ะ บ่แม่นว่าญ้องลูกเจ้าของเด้ นี่นี่ ฉลาดอีหลี อืม เข้าติดมือ
นี่ก็ขาด แม่นี่ก็ขาดแล้ว
อืม เอาหยังใส่ไปหลายแท้
มาเนาะ
กระเป๋าขาด ที่ได้หยิบให้
รถแหละ
นี่แหละกระเป๋านักเรียน เดี๋ยวหยิบนี่จักหน่อย กับพายไปโรงเรียนได้คือเก่า เสียดายมันแหมมันยังใหม่ๆอยู่ หยิบเอา ขาดเบิด ไปเนี่ยเนี่ยปิดกล้องให้แม่จ๋าเนี่ย ไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า